สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน เอกวาลด้านฮาด้วยนะฮะ ก็วันนี้นะฮะปลูกทุเรียนภาคกลางนะฮะนครสวรรค์ร้อนแรงนะฮะ แรงชนิดที่ว่าโอ้โห38 องศานะฮะตอนนี้มันอยู่ในกระเป๋ามันเลยเหลือ36นะฮะ อยู่ในกระเป๋าตรงนี้นะฮะ37แล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> ก็ ต้องสร้างความเข้าใจก่อนนะ ว่าภูมิประเทศเราเนี่ย คือภาคกลางร้อนแล้งเนี่ย ความชื้นสันทัดมันต่ำกว่า50นะ เห็นไหม คือความชื้นสันทัดฝนตกใหม่ 100% นะแต่อันนี้มีเลข2หลักก็คือ99นะฮะ ต้องเข้าใจก่อนนะว่าต้นมันจะโตช้านะฮะในจังหวัดที่มันแล้งมากๆอ่ะ คือต้นทุเรียนเนี่ยโตช้ามากนะฮะ เนี่ย ต้นทุเรียนโตช้ามากนะฮะ คือถ้าจังหวัด ที่มีความชุ่มชื้นมากๆเนี่ยฝนตกบ่อยๆระยองระนองยะลาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แหมเขาบอกให้ยิงมุกเยอะๆคือถ้าเป็นจังหวัดเหล่านั้นเนี่ย มันความชื้นสันทัดมันสูงมันทำให้ทุเรียนชอบนะฮะเขาชอบความชื้นสันทัดสูงๆนะฮะ หนาวก็ไม่ชอบร้อนมากก็ไม่ชอบ ร้อนทะเลทรายเลยก็ปลูกไม่ได้นะฮะ ปลูกทุเรียนก็ต้องเข้าใจนะร้อนขนาดไหนนะฮะ อันนี้ผมก็สร้างความชุ่มชื้นคือตอนที่เรารดน้ำทุเรียนตอนเที่ยงเนี่ยตอนนี้เที่ยงนะ เที่ยง35ราวๆนั้น ไม่ใช่นาฬิกามือถือ iPhone นะ <laughs> มันอาจจะคลาดเคลื่อนได้บ้าง คือก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงนะ คือความคิดมนุษย์อะ เนี่ย เราจะต้องทำให้มัน มีร่มบดบังก่อนมันเหมือน ก่อนจะเริ่มฝนจะเริ่มตกเนี่ยมันจะต้องมีเมฆบดบังมีครึ้มนะฮะประมาณ1 ชั่วโมง นะฮะเราก็คือเรากางร่มอันนี้เฉพาะทุเรียนเล็กนะ คือที่เราพูดกันปัจจุบันเนี้ยผมพูดแต่เรื่องทุเรียนเล็กนะ ทุเรียนเล็กปลูกในภาคกลางที่มันอากาศร้อนแรงมากๆนะฮะ ถ้าเป็นทุเรียนโตเราไม่พูดถึง เพราะว่าเป็นทุเรียนโตเนี่ยมันถ้ามันโตได้แล้วเนี่ย คือโอกาสตายมีน้อย <laughs> นึกออกนะฮะ คือทุเรียนเล็กเนี่ยมันต้องประคบประหงมอ่ะเหมือนเด็กอนุบาลอ่ะเด็กประถมอ่ะ <laughs> นะ เจอแซวนะ เขาก็ยังสงสัยจะปลูกรอดไหมนะฮะ ไทยบ้านแซวนะฮะ ก็ คนปลูกไม่สำเร็จมาเยอะหลายคนแล้วอ่ะเขาก็เลย เอกวาลด้านฮาอธิบายเอกวาล จะมาทำสำเร็จเลยนะฮะประมาณนั้น เราก็กางร่มไว้1 ชั่วโมงนะก่อนที่จะลดใบนึกออกนะฮะ คือก่อนที่ฝนจะตกนะเขาเมฆเนี่ยจะมาก่อน1 ชั่วโมง ก็คือบดบังแสงอาทิตย์ก่อนนะนึกถึงธรรมชาตินะ ก็ต้องเข้าใจธรรมชาตินะ พอบดบังแสงอาทิตย์เสร็จปุ๊บ1 ชั่วโมงคราวนี้เม็ดฝนก็เริ่มตก ก็คือน้ำที่เราฉีดไปนี่แหละ นี่ ประมาณนี้ คือนึกถึงจังหวัดระนองนะ คือระนองเนี่ยฝนชุบที่มากที่สุดในประเทศไทยอ่ะ แม้กระทั่งหน้าร้อนยังฝนตกอ่ะ เปรียบเทียบอย่างประมาณนั้นนะฮะ ก็สร้างความเข้าใจนะฮะต้นทุเรียนประมาณนี้ คือบางคนบอกทุเรียนปลูกยากนะฮะโอ้โหผมก็ว่าปลูกยากจริงๆอะไร <laughs> เกิดมาก็เพิ่ง คือตอนเป็นเด็กเคยปลูกแบบเพาะเม็ดนะ แต่มันก็ไม่รอดอ่ะ นะฮะ คือตอนเป็นเด็กเนี่ยเคยปลูกอยู่ที่วัด เป็นวัดป่านะฮะ แต่ทำไปทำมาก็ไม่รอดนะฮะ ก็คือผ่านการปลูกต้นไม้อยู่กับ ธรรมชาติมาเยอะนะฮะ ก็เลยเรียนรู้มาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ไปผ่าน วิศวกรรมเครื่องกล <laughs> เป็นเด็กวิศวะนะ บอกไว้ก่อน โอ้โหเป็นเด็กวิศวะซะด้วย วิศวะเครื่องกลนะฮะ <laughs> ไม่ธรรมดา <laughs> Heat transfer ผ่านมาหมดฮะ Vibration ก็ผ่านมาหมดนะฮะ Thermodynamic ก็ผ่านฮะ <laughs> Liquid Fluid ผ่านมาหมดฮะไม่ต้องพูดถึง <laughs> Liquid Fluid เนี่ย ชิวๆฮะ คือเป็นคนที่ เห็นโลกมาเยอะฮะ <laughs> อยู่กับธรรมชาติมาเยอะแล้วก็อยู่กับ ฟิสิกส์ mechanic มาเยอะนะฮะ thermodynamic เนี่ย มันมีอะไรบ้างอ่ะ ก็ผ่านมาจนคือเมื่อก่อน thermodynamic ผมก็ไม่รู้นะ รู้แค่ไอ้อะไรอ่ะเครื่องยนต์อ่ะ เนี่ย เครื่องยนต์สันดาปภายในอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีรถยนต์มีลูกสูบมีกระบอกสูบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่พอมาหลังๆเอ้าเฮ้ย มันมีเครื่องจักรไอ้น้ำด้วยนี่ <laughs> นะฮะ ก็คือมันก็เป็น thermo ทั้งหมดอะนะฮะ ก็เหมือน air condition อะมันเย็นเพราะอะไรอะ เพราะ thermodynamic โอ้โหคือมันพอมันเข้าไปในนั้นแล้วมัน เอ๊ะอะไรวะ liquid fluid ของแข็งของเหลวของเหลวไหล เวลากำเบรกมือเนี่ยดิสเบรกอะไฮดรอลิกเบรกอะ เฮ้ย อะไรวะ ทำไมมันเป็น thermodynamic ทำไม air condition มันต้องมีน้ำยาอะไร R314 อ๋อ มันไปทำควบกันควบแน่นควบอะไรของมัน คือมันเอาน้ำยาไปแลกเปลี่ยนความร้อนอัดน้ำยาไปแลกเปลี่ยนความร้อน ความร้อนก็กลายเป็น thermodynamic กลายเป็นไอกลายเป็นไอดง ideal gas อะไร โอ้โห คือฉลาดมากว่างั้นเถอะ <laughs> รู้ไปหมดนะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ มันผ่าน liquid fluid ของแข็งของเหลวของเหลวไหล strength strain มันผ่านมาเยอะฮะ ไม่ได้ผ่านมาแบบงานวิชาการนะ คือผ่านมาแบบตัวนี่แหละเข้าไปเล่นไปประดิษฐ์กับมันเลยนะฮะผมไม่ได้เอาวิชาการฝรั่งมาเล่าให้ฟังนะฮะ ก็เลยเก่งทุกอย่างนะฮะ แต่ไม่มีสักอย่าง ภรรยาก็ไม่มี แฟนก็ไม่มี <laughs> ไม่ต้องพูดถึงบุตรนะฮะ บุตรนี้ยังไม่มีเลย ตอนนี้เป็นโสด แต่ยังไม่โสดเท่าไหร่ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็คือก่อนที่เราจะรดน้ำเขาเนี่ย ทุเรียนนะ เหมือนเราผมออกจากแดดมาเนี่ย ผมต้องใส่หมวก นะฮะ เนี่ย ผมออกจากแดดมาเนี่ย โอ้โห ร้อนหัว ผมต้องใส่หมวกก่อนนะ เห็นไหม นี่ ประมาณนี้ ก็กางร่มนะฮะ แล้วก็ไอตัวผ้า ตรงเนี้ย เห็นนะฮะ เนี่ย ผ้าพวกเนี้ย เวลาน้ำเราฉีดเข้าไปนะฮะ เนี่ย น้ำฉีดเข้าไปแบบเนี้ย เนี่ย แล้วพอให้หลัง1 ชั่วโมง ประมาณบ่าย 3เขาจะแห้ง บ่าย 4อ่ะ คือตอนนี้มันจะ คือแดดมันจะกินไอน้ำ แดดมันจะเผาอ่ะ เหมือนเราตากเสื้อผ้า แล้วเสื้อผ้าชุ่มๆแบบนี้นะ แล้วโดนแดดเผามันก็จะเป็นไอน้ำแน่ thermodynamic อีกแล้ว <laughs> เอาเรื่อง เอกวาลนักวิชาเกิน ตลอด เอกวาลนักวิชาเกิน แหม ไปเอากิโลเมตรไปชั่งกิโลกรัมเอากิโลกรัมไปชั่งกิโลเมตร เอกวาลนักวิชาเกิน โอ้ยวิชาเกินจริง ๆ ด้วยเห็นไหมเนี่ย แตกยอดอะแตกยอดผ่าหน้าแล้งอะ โอ้โห นี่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 โอ้โหวิชาเขาเกินจริง ๆ วันนี้ <laughs> เอกวาล จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ ๆ เข้ามาทุกวัน อธิบายและปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ คลิคลิ